เห็นไหม รถเทสลาไร้คนขับวิ่งจริงในออสตินแล้ว เทสลาเริ่มทดสอบ robotaxi แบบไร้คนขับในออสติน รัฐเท็กซัส โดยใช้รถโมเดล Y ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คัน ที่พิเศษคือใช้กล้องล้วนๆ ไม่มี LiDAR หรือเรดาร์เลย เฟสแรกจะให้พนักงานของเทสลาเรียกรถผ่านแอป ก่อนจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปใช้งานวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ เริ่มจากหลัก สิบ คัน แล้วค่อยๆ ขยายเป็นพันคันภายในไม่กี่เดือน แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เอ็น เอช ที เอส เอ หรือหน่วยงานความปลอดภัยจราจรของสหรัฐกำลังสอบถามเทสลาเรื่องระบบควบคุมจากระยะไกล และขอข้อมูลเรื่องความปลอดภัยทั้งหมด ในออสตินเองก็มีคู่แข่งเพียบ เช่น Waymo, Zoox และ Motional แต่ Tesla มั่นใจว่าแนวทางใช้กล้องบวก AI จะทำให้ราคาถูกลงกว่า และขยายได้เร็วกว่าใครในตลาด ทุกคนคิดว่า Robotaxi จะเปลี่ยนโลกยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวเด็ด ๆ แบบนี้